หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
เกิดเรื่องแล้วครับทุกคน พ่อแบงค์ขับรถทับแมว เนี่ย เมื่อกี้แมวเข้าไปเล่นในล้อรถนะครับ แล้วพ่อแบงค์ไม่เห็น นี่มาดูสิ บิงไบค์ พ่อพาแมวไปหาหมอแล้ว น่าสงสารมาก นี่นี่นี่ตัวนี้
ตัวนี้เป็นไรอ่ะ
ตัวนั้นเหรอ ตัวนั้นพ่อพาไปทำหมัน แต่ดูตัวนี้สิ ดูขาเขาสิ อุ้ย
น่ากลัว
เดี๋ยวเราพาแมวเข้าบ้านก่อน ตัวนั้น ตัวนั้นอุ้มได้ไหม ตัวนี้เป็นแมวผู้ชายนะครับ พ่อพาไปทำหมัน นี่ น่าสงสาร
มันน่ากลัวมาก
โอ้แต่ว่าที่พ่อสงสารนะ พ่อสงสารตัวนี้
มันก็เอาได้แต่นอนสิ
ไป เปิดประตูเร็ว เปิดประตูบ้านเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว
แม่ ไอพี่มา
แฮปปี้มาแล้วแม่
ลักกี้น่ากลัวมาก
เขาบอกว่าอย่า อย่าเพิ่งให้เดินเยอะ อย่าให้เลียแผล โอ้เขาเพิ่งฟื้นแม่ เขาเพิ่ง เขายังงงๆอยู่ แต่ว่าลักกี้น่าสงสารมาก
ใช่
ขา ขาลักกี้อะพันผ้าหมดเลย
สีแดง
มา มาอุ้มเร็ว มาอุ้มเร็ว อุ้มลักกี้เข้าบ้านให้หน่อย ลักกี้ไปเข้าบ้านกันลูกไป ตอนนี้นะครับ ลักกี้ต้องเอาไว้ในกรงตลอด น้องบิงปิดประตูให้พ่อหน่อย ปิดแรงๆ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ไปเข้าบ้านกัน โอ้ พ่อเสียใจมากๆเลยอะที่พ่อขับรถทับแมวอะแมวเขาไม่รู้ว่าแมวเด็กแม่แม่เขายังไม่ให้กิน ให้กินตอนเย็น แม่แม่ยัง รออีกแป๊บหนึ่ง ให้กินตอนเย็น แม่แม่ไม่สงสารตัวนี้หรอ หูดูขาเขาสิ
ทำไมเขาผูกไว้อ่ะ
โอ้โอ้ไม่เป็นไรลูกหนูหนูอยู่เฉยๆก่อน เขาบอกว่าตอนนี้นะครับ ขาของเขาเนี่ย เขาเอาเหล็กใส่ไว้ข้างใน เพื่อดามให้กระดูกเข้าที่ ตอนนี้นะครับ กระดูกหักครับทุกคน โดนรถทับกระดูกหักหนูหนูหนูอยู่เฉยๆลูกหนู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 ปิดก่อนปิดก่อน โอเคครับ ถึงตอนสำคัญละ เราจะให้ลักกี้ออกมานอนข้างนอก ลักกี้ลักกี้อย่าดิ้นแรง
โอ้โห
ลักกี้อยู่เฉยๆนะลูก ลักกี้หนูเดินไม่ได้ลูก หนูเดินไม่ได้ หนูอย่าเพิ่งเดินนะ เดี๋ยวอีกสักสามวันนะแม่ เดี๋ยวอีกสามวันเรามาดูกันว่าลักกี้อ่ะจะเดินได้ไหม เนาะ ขอให้ลักกี้กลับมาเดินได้เหมือนเดิม เพราะเราสงสารมาก เราไม่ได้ตั้งใจลักกี้เขาวิ่งเข้าไปในรถเองอ่ะ พ่อแบงค์ไม่รู้เลย พ่อแบงค์ขับรถธรรมดา
ลักกี้ ลักกี้ชอบมีแผลอ่ะ
ใช่ โอเค เดี๋ยวอีกสามวันมาเจอกันครับ สามวันผ่านไปครับ ตอนนี้ลักกี้เริ่มเดินได้แล้ว โอ้โห แต่ว่าเป็นเดินกระเพกนะครับ เมียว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 ตอนนี้ลักกี้ยังกลัวอยู่นะครับ ลักกี้ เมียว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 เดินกระเพกได้แล้ว โอ้โห เดินออกมาเล่นนอกบ้านได้แล้วเหรอเนี่ย อีกเจ็ดวันนะ เดี๋ยวเรามาถอด อีกเจ็ดวันเดี๋ยวพ่อถอดให้ ให้หมอถอดให้ แล้วก็มาดูว่าจะเดินได้ปกติไหมโห ดูตัวนี้สิ แต่ตัวนี้วิ่งได้สบายเลยนะ แฮปปี้ แฮปปี้ โอ้โหโหโห เข้าไปใต้รถอีกแล้ว ระวังนะ ตอนรถขยับอ่ะ ห้ามเข้าไปเล่นนะ เมียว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  ตอนรถขยับห้ามเข้าไปเล่นนะ รู้ไหม ไม่งั้นจะขาหัก เหมือนลักกี้ โอเค เดี๋ยวอีกสามวันเดี๋ยวเรามาดูใหม่นะ ว่าจะเดินได้เก่งไหมโอเคแม่กิฟตอนนี้สิบวันแล้ว เราจะพาแมวไปถอดเฟือก แม่กิฟเขาเป็นไรอ่ะ
เขากำลังจะดึงเฟือกออกแล้วเนี่ย
อ๋อ นี่นี่แมวเขา
ตอนแรกเขาแปะมาถึงนี่เลยนะ
ใช่ แล้วเขาก็กัดออกทุกวันกัดทุกวัน
พ่อเลยต้องค่อยเล็มให้มัน
ยังดีนะแม่ที่เขาไม่กัดเฟือก
ไป
ไป ใส่ตะกร้าเลยแม่ เอ้ย ตื่นเต้นนะ อยากให้ขาเขาเดินได้เหมือนเดิม เขาจะได้สนุกเหมือนเดิม ไป ทำอะไรแม่ โทรศัพท์เข้า คุณหมอโทรมาอีกแล้ว ถึงแล้วครับ โรงพยาบาลสัตว์บางปะอิน ได้เวลา
โอ้ตัวหนักมาก
ตัวหนักไหม ปาไปชั่งน้ำหนักด้วย ดูซิว่าน้ำหนักลดไหม
มาถอดเฟือก วิ่งได้แล้ว
เดี๋ยว วันนี้อาจจะต้องถอดมันดีกว่าเพราะว่าเขาคงรำคาญมาก เอ๊ะกำลังจะบอกว่าถอดเฟือกวันนี้อาจจะต้องวางยานิดนึงนะเพราะว่า จะตัดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว
เขาแกะจนจะหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่มันจะไม่ไหว เดี๋ยวลองดูนะถ้าตัดไม่ได้อาจจะต้องขอวางยาสลบ
ครับ
เพราะว่า มันแข็งมันเป็นเฟือกแข็ง
ให้ อ๋อ นึก นึกว่าให้ ให้เจ้าของไปช่วยไหม <laughs> ไม่ต้องเนาะ
มันแข็งเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวลองตัดดูก่อน
ลองดูก่อนลองดู มาแล้วถึงบ้านแล้วแม่ ตอนนี้ถอดเฟือกเสร็จแล้วนะครับ มามามา เดี๋ยวให้แมวเดินเลย จะเดินได้ไหมแม่ เป็นยังไงบ้าง ลักกี้ หนูเดินได้ยังลูก อุ้ย ดูแผลเขาสิ ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นเป็นแผลที่ผ่าตัดนะครับ แล้วก็เป็นแผลอับชื้น แม่กิฟลองอุ้มเขาออกมา อึ๊บ โห ดูขาสิ โอ้โห
โอ้สภาพ
เป็นสีแดงเลยอะ
ตรงไหนผ่าตัดตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ ตรงสีแดงนี่ เนี่ยนี่อยู่ข้างนี้
อ้าว หักตรงนั้นเหรอ
โอ้โอ้โอ้ เดินได้ไหมเนี่ย ลงน้ำหนักได้ไหม เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะ เขาบอกว่าอีกสิบวันก็กระโดดได้ เดี๋ยวเรามาดูว่าแมวตัวนี้จะกระโดดได้ไหม อีกสิบวัน หิวน้ำ หิวน้ำ ไปกินน้ำก่อน โอ้กินน้ำนะลูก กินน้ำ โอ้ เป็นสีแดงเลย นี่ครับทุกคนโดนรถทับตรงนี้แหละเนี่ยรถทับอ่ะ ตอนนี้คุณหมอเอาเหล็กใส่ละใส่เหล็กเป็นแมวที่มีเหล็กอยู่ที่ขานะครับเขาเรียกว่าแมวเหล็กเป็นแมวหุ่นยนต์แล้วเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์แล้วมีเหล็กอยู่ในตัวเป็นยังไงบ้างครับเจ็บขาไหมเดินได้หรือเปล่าเมียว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 โอ้โหยังกลัวอยู่ไป ลองเดินดู ลองลงน้ำหนักดูลูก โอเคนอนพักก่อนนอนพักก่อนก็ได้ ไหนขอดูข้างในหน่อยข้างในเป็นไงลูก อืมเจ็บไหม เจ็บเหรอลูกยังเจ็บอยู่เหรอลูก อืมเล็บยังอยู่ครบ อืมไปไปขึ้นบ้านไปขึ้นบ้านปลอดภัย สามสิบวันผ่านไปแล้วไบร์ทตอนนี้แมวเดินได้ยังไปดูซิอยู่ไหน ลักกี้นี่ ฮูลักกี้กระโดดขึ้นไปข้างบนได้แล้วเหรอ
เราให้มันเดินไหม
อุ้ยลองให้เดินสิไม่ต้องให้เดินข้างบนนั่นน่ะลักกี้ลักกี้ไบร์ทเอาอาหารมาสิไหนไหนไหนพ่อป้อนเองพ่อป้อนเอง หนู
พ่อแบงค์ลองมาตรงนี้สิให้มันลองเดิน
เออเออเออมาเดินมาเดินมาเดินได้ไหมนี่เดินมาตรงนี้ลูกมานี่ตรงนี้ลูกมา เมียวเมียวเมียวอุ้ยเขาเขายังเจ็บอยู่เหรอเมียวเมียวเมียวเหมียวเดินเลยลูกเหมียว เหมียวเดินหน่อยลูกเอออุ้ยปล่อยปล่อยปล่อยอุ้ยเดินได้แล้ว เดินไปกินอาหารได้แล้วนี่รอยแผลยังอยู่เลยดูสิไบร์ทตรงนี้ขนเพิ่งขึ้นนี่นี่ตรงนี้เป็นแผลไหม รอยแผลยังอยู่เลยอะแต่ขนขึ้นเยอะแล้วตอนแรกตรงนี้แดงเลยนะ โอ้ หนึ่งเดือนผ่านไปเดินได้แล้วพ่อแบงค์นึกว่าจะเป็นแมวพิการไปซะแล้ว นึกว่าจะเป็นแมวขาเป๋ ดีนะที่พวกเราอะพาไป พาไปผ่าตัด เสริมเหล็กอุ้ยโดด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 เร็วโดดโดด นี่โดดได้แล้วไปไปเร็วไปกินขนมแมวเลียกันโอเคน้องบิงงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมินไบด้วยนะ
ให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย